3 สไตล์คิ้วสวยที่เอดีน่าเหมาะกับใครบ้าง ลายเส้นแรกจะเป็นคิ้วสีฝุ่นหรือ ombre คิ้วฝุ่นจะเหมาะกับคนที่แต่งหน้าอ่อนๆแต่ยังต้องการโครงคิ้วแบบจางๆ เพื่อประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวกในการเขียนคิ้ว ลายเส้นที่ 2 คือ ombre plus คิ้วสไตล์ลายเส้นสามมิติผสมคิ้วฝุ่น คนที่คิ้วน้อยมากๆ ทรงนี้ช่วยได้ ทรงนี้จะเหมาะกับทุกสภาพผิว ลายเส้นที่ 3 คือคิ้ว 3D เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้ง ผิวผสม ทรงนี้จะเป็นการวาดเลียนแบบเส้นขนคิ้วจริง ให้เหมือนการมีเส้นขนงอกนูนออกมาทำให้คิ้วดูมีมิติเป็นรูปร่าง โดยอาศัยเส้นขนคิ้วจริง ช่วยให้ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ลายเส้นสุดท้ายเป็นลายเส้นใหม่ล่าสุดของทางร้านเราค่ะ นั่นก็คือ Hair Stroke ทรงนี้เหมาะกับทุกสภาพผิว และคนที่ชอบความเป็นธรรมชาติ คนที่ขนคิ้วน้อย หรือแหว่งในบางจุด ทรงนี้ช่วยได้ค่ะ ใครอยากได้คิ้วสวยต้องมาที่เอดีน่าค่ะ